ก็โอเคเลยใช่เลยอะนะคะก็คือเราก็คิดมานานแล้วล่ะว่า เด็กเนี่ยควรจะเรียนไปทางไหน แล้วก็น้องเขาก็จะบอกอยู่ว่าเขาอยากเป็นอะไร นะคะก็ ที่ที่ที่เราตั้งใจให้เขามาเรียนเนี่ยเพื่อที่ว่า เราต้องการให้เขาเรียนในสิ่งที่เขาอยากเป็นอยากเรียนนะคะและทีนี้พอพอได้มาอาจารย์ดูให้แล้วเนี่ย ก็โอเคดูแล้วก็ค่อนข้างใกล้เคียงแล้วเราก็จะรู้ว่าน้องควรจะต้องฝึกฝนอะไรเพิ่มเติมซึ่งสิ่งพวกนี้ก็คือมีประโยชน์มากๆคือสำหรับตัวเองนี่ถือว่าได้มากๆเลยคือมันมันเปิดเปิดเปิดโลกเปิดความคิดของเราเหมือนกันนะคะหลายๆอย่างก็คือเราไม่ได้คิดเราเราไม่ได้คิดเลยแต่สิ่งที่อาจารย์พูดขึ้นมาเนี่ยก็คือใช่สุดท้ายอะทุกคนต้องกลับมาที่ความสุขของลูกเรา นะคะก็คือก็อยากให้ผู้ปกครองทุกคนอะสนับสนุนสิ่งที่เป็นเด็กเนี่ยควรจะเรียนอย่างมีความสุขแล้วก็เป็นคนดีและที่อาจารย์พูดวันนี้ที่ชอบมากๆก็คือเราต้องสอนให้ลูกเราแบ่งปันค่ะ